TOEIC จำเป็นไหมพี่ลักษณ์เวลาสมัครโครงการ Management Trainee ถ้าไม่มี TOEIC เขาจะรับไหม พี่ลักษณ์จะแบ่งอย่างนี้ค่ะ ถ้าถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นอย่างมากค่ะ โครงการ Management Trainee ที่เป็นกลุ่ม Upper Level ห้าสิบ เค เวลาเราสมัครเข้าไปข้อแรกถ้าเราจบจากต่างประเทศ อันเนี้ยไม่มี TOEIC ไม่เป็นไร เพราะว่าอะไร การที่เราจะจบจากต่างประเทศได้เราต้องเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ดูตรงนั้นอยู่แล้ว ไม่ยื่นไม่เป็นไร ในขณะที่สองคนที่จบอินเตอร์ละพี่รัก จบอินเตอร์ไม่ยื่นได้ไหมอ่ะอินเตอร์คุณต้องเรียนภาษาอังกฤษมา สาม ปี สี่ ปีอยู่แล้ว อันนั้นก็ยังไม่เป็นไรเท่าไหร่ แต่ว่าไหนก็ตามที่คุณจบจากในประเทศค่ะ ประเทศไทย และไม่มี TOEIC แต่ไปสมัครโครงการกลุ่ม Upper Level ห้าสิบ เค บวกบวก การที่เขาจะเอาเราเข้าไปค่ะ จะเป็นเรื่องยาก เราจะไม่ได้ทำแม้กระทั่ง self-test ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นใครอยากจะผ่านเข้ารอบ ใครอยากเข้ารอบ online assessment ใครอยากลองทำแบบฝึกหัด แบบสอบคุณต้องยื่น TOEIC จำเป็นมากๆ ถ้าจบในไทยควรจะยื่น TOEIC เพราะฉะนั้นนี่คือบทสรุปที่รักจะให้เรา หมายความว่าถ้าใครจบในไทยคุณควรไปสอบเถอะ อย่างน้อยๆ TOEIC ควรจะได้ เจ็ดร้อย นะ จะดีมากๆ และเกรดที่เขาชอบมากๆก็คือ แปดร้อย นะ ถ้า TOEIC เกิน แปดร้อย เมื่อไหร่โครงการใดก็ตามเปิดแขนอ้าต้อนรับเราค่ะ เขาชอบที่ แปดร้อย แปดร้อย อยู่ในเกรดที่คนจ่ายกัน ห้าสิบ เค เบทาโกตอนต้นปีนะ รับคนที่นะคะ สอบ TOEIC เนี่ยได้ แปดร้อย บวกๆนะ ซึ่งนะคะต้นต้นปีเบทาโกให้ ห้าสิบ เค อ่ะ แล้วคัดง่ายมากๆเลย คัดให้การสัมภาษณ์ ซึ่งพี่รักจะบอกว่านี่คือเกรด ห้าสิบ เค เพราะฉะนั้นใครที่ได้ TOEIC สูงๆนะคะ โครงการ เอ็ม ที กลุ่ม Upper Level ชอบมากอะไรบ้าง TikTok ก็ชอบนะคะ E-commerce ส้มก็ชอบ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะเปิดเดือนสิงหา เขาจะกลับมาเปิดรับสมัครผู้สมัคร มีอะไรอีก Banking ก็ชอบ TOEIC แปดร้อย ค่ะ ทุกคนชอบหมดเลย เพราะนั่นหมายความว่าถ้าคุณมี TOEIC จะดีมากๆ แต่ถ้าจบจากต่างประเทศดีแล้ว ไม่มีอันนี้ไม่เป็นไรนะ ยังสามารถสมัครได้ปกติ แต่ถ้าดีก็ควรไปสอบนะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่วิรักจะให้เรา สรุปอีกรอบนึงค่ะ จบต่างประเทศไม่มี TOEIC สมัครได้เลย เพราะคุณจบต่างประเทศ เขาแค่คีย์คอโทรกลับมาคุยภาษาอังกฤษกับคุณจบแล้วค่ะ ในขณะที่คนจบไทยค่ะ การสมัครเข้าไปคุณควรจะยื่น TOEIC เพราะถ้าคุณไม่ยื่นคุณอาจจะไม่ได้ทำแม้กระทั่ง self-test ด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องไปทำให้ได้ก่อน อย่างเช่นของ True Next Gen ก็จำเป็นจะต้องยื่น TOEIC เนาะ เราถึงจะมีโอกาสได้ทำข้อสอบและไปต่อ เพราะว่าการคัด Management Trainee ของ True Next Gen สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษล้วน เพราะฉะนั้นสมัครเข้าไปยื่น TOEIC เข้าไปด้วยจะเป็นโอกาสมากๆ ให้ความรู้เราประมาณนี้คำถามอื่นใดปรึกษาได้ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree กดติดต่อเราปรึกษาได้ฟรี ถ้าใครที่จะเตรียมเอง ควรไปอ่านเซตหนังสือ Young Blood ค่ะ จะได้ Young Blood หนึ่งเล่ม ใช้ทำความรู้จักโครงการ Management Trainee ใช้กลุ่มเรื่อง Mindset และใช้ในการสัมภาษณ์ ในขณะที่อีกตัวหนึ่งคุณจะได้แบบฝึก self-test หนึ่งร้อย ข้อ เซตนี้เอาไปฝึกเพราะไปเข้า MT ที่ไหนคุณต้องผ่าน self test ให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้น สอง ตัวนี้จะแถม Assessment Day Brief ซึ่งจริงๆเหมาะกับเครือ ซี พี นะ สามสิบ นาทีไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปนะคะ อย่างเช่นเครือ ซี พี หรือจะเตรียมไปโครงการอื่นๆก็แนะนำให้ซื้อเซตนี้ ในขณะที่ถ้าคุณจะไปโครงการที่มีการทำวิดีโอหรือ เอ ไอ Interview อย่างเช่นอะไรบ้าง ของ L'Oreal ค่ะจะมีทำ เอ ไอ Interview ด้วยควรซื้อเป็นเซต e-book สาม เล่ม มันจะมีอีกเล่มหนึ่งที่เรียกว่าวิดีโอ Interview ต้องรู้เทคนิค เซตนั้นจะแถมนะชุดคำถามที่ใช้ในการถามเป็นนะคะคำถามที่จับเวลาย้อนหลังให้เราได้ไปฝึกตอบจริงด้วย เพราะฉะนั้นอยากจะไปคุณต้องซื้อเซตสามถ้าจะไปโครงการที่มี เอ ไอ เอ ไอ มีอะไรบ้างในประเทศไทยมี สิบห้า โครงการค่ะ มีอะไรมี ยู เอ็ม ซี ก็ใช้ค่ะ มี ยู เอฟ แอล พี ก็ใช้ Heineken ก็ใช้ Central Associate ก็ใช้ ยู โอ บี ก็ใช้ Thai Union ใช้ และ L'Oreal ที่กำลังจะถึงนี้ก็ใช้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะไปควรจะซื้อเป็นแบบเซตสามราคาหลักพันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นปรึกษานะคะหรือสมัครสั่งซื้อเซตหนังสือคอร์สเรียนได้ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree ติดต่อเรา เอ็ม ที เข้าไม่ยาก แค่ต้องรู้เทคนิควันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ